ไปพบกับคุณใหม่นะครับผมณัฐฐาประภัสจันโสกับการแสดงบริแดนครับผม ปรบมือให้พี่ใหม่ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดมากนี่แค่แขกรับเชิญคนแรกของเรานะ โชว์แรกของเรานะ ยังขนาดนี้เลยนะ เป็นไงล่ะ อะไรใครด่าฉันตุ้นอีกละ เราคานนะ มิกกี้ชอบไหม
ชอบค่ะเขียนอยู่
เขียน ชอบท่าไหน ตึงตึง
สายลมค่ะ
มีหรือเปล่าเธอน่ะ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับชีวิตแล้วก็ผลงานของพี่ใหม่นะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็มีอะไรบ้างนะ ขอเก้าอี้ตัวนั้นด้วยครับคุณพุ่งนะต้องหลบให้แขกเรานั่งสักนิดนึงนะจ๊ะ นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านอาจารย์อวดลนะครับผมแล้วก็ท่านอาจารย์อเนชาด้วยรวมถึงอาจารย์มานาแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะครับในคณะนิเทศศาสตร์ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำของเราเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะครับพูดไม่ค่อยชัดสักนิด <laughs> ยังไม่ชิน ไม่ได้โบท็อกปะ ดัดฟันไหม เออ ตึงตึงตึงร้อยใหม่ สวยอ่ะ มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมผู้ชมเรามีส่วนร่วมกับการสัมมนาตลอดนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณณัฐฐาประภาจันโสหรือพี่ใหม่ครับผมโชว์กินน้ำด้วยลาดเลยไหมลาดลงร่องเลย จะดีเหรอ
ปิดไฟปิดไฟ
<laughs> เชิญครับพี่ใหม่
สวัสดีอาจารย์นะคะ สวัสดีน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะ สั่นยังไม่ค่อยเต็มร้อย
นี่ไม่ฟิตนะ
ไม่ฟิตไม่ฟิต
หลวมๆก็กิจกรรมนะครับในครั้งนี้ You Can Change Your Life นะครับผมซึ่งแขกรับเชิญท่านแรกเลยที่เรานึกถึงเนี่ยก็คือคุณพี่ใหม่โดยเฉพาะอาจารย์บอกว่าอยากให้เป็นรุ่นพี่สักคนสักท่านหนึ่งก็เลยเออนึกถึง
พูดไปก่อนห้านาที
นึกถึงพี่ใหม่จะดีกว่าเพราะว่า จากที่เราคลุกคลีกันมาในครอบครัวดาวเดือนของเราแล้วก็ได้เห็นความสามารถแล้วก็ได้เห็นถึงพัฒนาการรวมถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตต่างๆของพี่ใหม่เนี่ยเรารู้เลยว่าน่าจะมีสาระอะไรหลายๆอย่างที่จะมาแนะนำให้น้องๆได้ทราบกันก่อนอื่นให้แนะนำตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ณัฐฐาประภาจันโสนะคะ นิเทศ แอด โฆษณาไม่ใช่ประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเป็นครูฝึกหัด ของ Belly Dance นะคะ อยู่ที่กาย่า แล้วก็มีที่ฮอป ด้วยนะคะ เทรนเป็นโปรอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเป็นครูต่อไป แล้วก็ จริงๆงานด้านการแสดงต่างๆ ตอนนี้เนี่ยจะลด ลงไปเป็น Hobbit แล้ว เพราะว่ากำลังจะก้าวไปสู่การต้อง
เป็นครู
เอ่อ เป็นครูเนี่ยจะเป็นช่วงแบบว่า เป็นงานที่เรารักเก็บเอาไว้ แต่ว่างานหลักของเราต่อไปคงต้องเป็นการ บริหารธุรกิจส่วนตัว นะคะ
ครับผมพูดถึงชีวิตในตอนเรียนอยู่บ้างว่าตอนนั้นเข้ามาเป็นนักศึกษาเฟรชชี่เลยเป็นได้เป็นดาวของคณะด้วย
ค่ะ
นะครับมีการแบ่งเวลากับสิ่งที่ถาโถมเข้ามาหลังจากนั้นยังไงบ้างครับเพราะว่าทั้งผลงานทั้งกิจกรรมอะไรต่างๆก็เข้ามาเต็มไปหมดเลยตอนนั้น
สำหรับ พี่ใหม่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรปกติชีวิตตั้งแต่ อายุ สิบห้า ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นคนต้องทำงานอยู่แล้ว นะคะ
ตั้งแต่อายุ
สิบห้า
สิบห้า
อ่า หลัง อ่า น้อยกว่า สิบห้า นี่ทำงานก็ไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้
รับจ้างเติมลมแถวสะพานพุทธอะไรอย่างเงี้ยเป็นสกอยแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นะคะ ใครที่คิดว่าไอใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้จริงๆมันเป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมละ ไม่ได้ไม่เล่นไอซ์โนนะยาเสพติดห้ามนะ
ไม่ ไม่ ยาเสพติดห้าม อะไรก็ได้น้องที่จะกินเหล้าเที่ยวนู่นนี่นั่นได้ห้ามยุ่งกับยาเสพติด โอเค
ถูกดีได้ดีมาก
นะ <laughs> ยังไงต่อ
ยังไงต่อ
อะไรนะ
มีคนแซวบอกให้ถามตัวเองด้วยแซวพิธีกร
อ่า ทำงานยี่สิบสี่
ไม่มี
ชั่วโมงเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าที่กล้าลงไปคุกคีกับงานกลางคืน เป็นเพราะว่าเป็นคนที่มีความแข็งแรงด้าน
จากที่เราเรียนมาเนี่ยในสาขาโฆษณา มันมีอะไรบ้างครับที่เราใช้ในห้องเรียนเนี่ยแล้วที่เราเรียนในห้องเรียนแล้วเอากลับมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
เนี่ยมันได้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆอย่างเลย
มันสอดคล้องกัน
ใช่ มันสอดคล้องกัน
ฮัลโหลอาจารย์อเนชาค่ะมันสอดคล้องกัน
<laughs> คือนิเทศอ่ะ เดี๋ยวนี้นิเทศ ขยายไปในทุกที่ ขยายไปในทุกงาน
ครับ
ขยายไปในทุกสื่อ คือเรียนนิเทศเดี๋ยวนี้จะต้องบอกเลยว่าไปอยู่ที่ใดก็สามารถอยู่ได้อ่ะ
มีแต่คนอยากรับนิเทศนะ
ใช่ใช่มีแต่คนคือแบบว่าเราเรียนอะไรมาบ้าง เราสามารถไปอยู่ในบริษัทใด เราก็ใช้นิเทศได้อ่ะ
ทุกองค์กรหรือว่าทุกองค์กรมีนิเทศหมด
ใช่ ใช่ ไม่ว่าจะสาขาใดด้วย มันเกี่ยวโยงกัน มันสามารถปรับปรุงมาใช้ได้ พี่เต้น วันนี้พี่จะเป็นครู มาโปรโมท มาโฆษณาตัวเองได้ เห็นปะ จะงานใดก็ดึงนิเทศเข้ามาได้ เป็นคนที่โอกาสลอยมาแล้วทำตลอด ไม่เคยไม่ทำ
อืม
คิดแล้วทำ แต่ถ้าคิดแล้วไม่ทำไม่ได้อะไร ในบางอย่างเคยมีโอกาสมาคิดแล้ว มีอ่าตอน เอ เอฟ สอง มีโอกาสลอยมา ไอ้ไปประกวด เอ เอฟ เป็นนักร้องนี่ไปประกวด เอ เอฟ เดี๋ยวพี่อ่ะจะฝากให้ถึงรอบสุดท้ายเลย คิด ไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ ไม่ใช่ตัวเอง ไม่ทำ คือมีโอกาสลอยมา ไม่ใช่ว่าก็ทำดะ ทำดะ ทำดะ อย่างเงี้ย ก็คือเลือกแล้วก็ทำ ตอนเนี้ยก็มีโอกาสตรงนี้ลอยมา ก็จะลองทำดู
ที่ทุกคนแชร์ประสบการณ์กันเมื่อสักครู่นี้ว่าเออเคยลองแล้วก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกันว่ายินก็เคยเคยลองชีวิตแบบนี้เคยเจอชีวิตแบบนี้เพราะว่าจะด้วยสังคมหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายยินก็ไม่โทษใครยินโทษตัวยินเอง
อ่าฮะ
ว่าเออมันอยู่ที่เราตัดสินใจว่าเราไปลองว่าเราไปใช้ว่าเราไปทำแต่ถามเพื่อนรอบตัวเราเขาไม่เขาไม่มาใช้ชีวิตแบบเราเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้เราก็ลองที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นบ้างเราก็อยู่ได้แล้วชีวิตดีกว่าตอนนั้นด้วย
อือฮึ
ชีวิตดีกว่าทุกๆด้านด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโทษใครไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยฉันจำเป็นต้องใช้ยานะ
ไม่ต้องโทษใคร อ่าฮะ
ฉันจะต้องเต้นฉันจะต้องแบบว่าเช้าถึงเย็นเนี่ยฉันต้องต้องต้องเล่นยานะเพราะว่าถ้าไม่เล่นฉันไม่มีแรงฉัน feel ฉันไม่ได้นะอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
ตอนนี้พูดถึงกันแต่เรื่องยาเสพติด
ไอ้นี่มันงานสัมมนายาเสพติด
ตอนนี้ เออ พูดถึงกันแต่เรื่องยาเสพติด จริงๆแล้วเนี่ย
คุยไปคุยมาเนาะ
ไม่อยากจะให้น้องๆเปลี่ยนชีวิต
อ่ะเติมไหม
ไม่อยากให้ยุ่งในสิ่งที่ไม่ดี จริงๆไม่ได้เฉพาะยาเสพติดนะ ผู้ชาย ผู้ชายผู้หญิงเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันเรื่องความรักก็เหมือนกันนะ
เรื่องความรัก
อย่าได้ลองไปจน
จนไม่รู้
ถลำลึกจนไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีจนสติไม่อยู่กับตัวก็ไม่เอานะคะฝากน้องๆด้วย
ความรักของพี่ใหม่มีผลกับกับชีวิตไหมครับ
โอ้มาก
มา
มาก
คือทุกวันนี้เจอความรักเจอความรักที่ดี
เป็นนักรัก เป็นนักรักตอนนี้เจอความรักที่ดีก็ได้จากการลองผิดลองถูกเห็นไหมไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามในชีวิตนะคะอยากให้น้องๆลองผิดลองถูกถ้าเราไม่เคยจับในสิ่งที่ไม่ดีเลยก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีเป็นเช่นไรนะคะถ้าน้องๆ
อืม อืม